I've come so far since the days when I would lose myself for love.
ทุกคนก็กลับมาพบกับเรากันอีกแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้อาจจะเห็นอัดคลิปบ่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าว่างนะคะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ด้วย ก็ทุกคนก็คงโรงเรียนปิดเหมือนเรานะคะ โอเค วันนี้เราจะมาแกะพัสดุกันค่ะ เป็นพัสดุที่สั่งมาเองนะคะ แล้วก็เพื่อนฝากสั่งด้วยชิ้นหนึ่งเนาะ ก็สั่งมาจากร้าน etcshoponline นะคะ คือร้านนี้ห่างหายจากการสั่งไปนานมากนะคะ ก็ครั้งนี้สั่งมากล่องใหญ่เลยนะคะ นี่ใหญ่มาก ส่งมาแบบ EMS นะคะ พี่เขาส่งฟรีให้นะ นี่เลย โอเค ก็เดี๋ยวเราไปตัดมาก่อนนะคะ เดี๋ยวอันนี้เป็นสกุชี่นะ โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าข้างในมีอะไร ตึ๊ดตึ๊ด ตาดา เห็นหรือยัง อ๋อ ยังมีอันนี้มาตาดา อู้ โอ้ my god คือกลิ่นหอมมาก หอมมากๆ เดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกที่หยิบขึ้นมาได้เป็นนี่ เป็นบิงซูค่ะ ของชวานะคะ นี่เลย นี่นะ อันนี้สั่งมาเป็นสีชมพูนะคะ ใช่ มันเป็นสีเหลืองกับชมพู ซึ่งเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ อันตัวนี้น่าจะเป็น original นะ ไม่แน่ใจนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาบีบกัน โอ้โห เนื้อแน่นมาก เฮ้ย ไม่คิดว่ามันจะเนื้อแน่นขนาดเนี้ย เนื้อแน่นมากอะทุกคน แน่นจริงๆ โอเค อย่างต่อมานะคะ จะเป็นอันนี้ เป็นเพนกวินนะคะ ของ iBloom ที่เราบอกว่าสั่งมาเพิ่มนะคะ นี่ ยังไม่ได้บอก เอ้ย ไม่ได้บอก ไม่ได้บอก เพราะบอกอีกคลิปหนึ่งที่ยังไม่ได้ลงนะคะ นี่เป็นเพนกวินสีชมพูนะคะ น่ารักมาก กลิ่นหอมมากๆเลยตัวนี้ โอ้โห อันนี้ก็เนื้อแน่นมากๆเลยนะคะ โอ้ my god อย่างต่อมานะคะ ก็จะเป็นนี่เลยสั่งมานะคะ ของเพื่อนเราอันหนึ่งเนาะ เป็นอันนี้ที่เราตามหานะคะ เป็นโดนัท คือมันไม่ค่อยสโลว์หรอก แต่ว่าสีมันสวยไง น่ารักมากๆด้วย โอเคเนาะ แท็กนะคะ แล้วก็จะมีของแถมนะคะ เป็นขนม แล้วก็ลูกอมฮิปโต้ ซึ่งเราชอบกินมากนะคะ ขอบคุณนะคะ
ก็เดี๋ยวเราจะมาลองแกะแพ็กเกจอันนี้กันดูเนาะอยากบีบมากๆว่ามันเป็นยังไงเห็นคนอื่นบีบแล้วฟินกันมากอะแต่ส่วนใหญ่แล้วที่คนอื่นซื้อมาจะเป็นสีสายรุ้งนะคะ rainbow นี่น่ารัก เป็นแท็กตรงนี้นะคะน่ารักโอ้แพ็กเกจดีงามมากอะ จึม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 นี่ด้านล่างนะคะ จะเป็นเหมือน เนี่ยเป็นตัว รภาษาญี่ปุ่นด้วย เฮ้ยกลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมากอะโหงานดี ชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเทิ่มนะคะ มาบีบ โอ้ เนื้อโคตรฟู โอ้ my god นาง slow ไปแล้วนะคะ ดูดิ โอ้ยละลายเลย ฟินอะ เนื้อมันแน่นมากอะแล้วมันก็ slow มาก คือชอบเนื้ออย่างนี้มากๆเลย นี่นะคะแล้วก็จะมีลายเส้นด้านล่างด้วยเขียนว่าชวานะคะ ท่านเพื่อนเห็นกันตรงเนี้ย มันจางๆนะคะ นี่โอเคนะ โอ้ มันฟูมากๆเลย
โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันบ้างนะคะ แพ็กเกจ เห็นแค่แพ็กเกจก็ละลายแล้วใช่ไหมโคตรน่ารักอะ่ะ อันนี้เราไม่รู้ชื่อนะคะ ตัวสีชมพูรู้แต่สีฟ้าจากน้องมิงนะคะ ชื่อโซล่าหรือเปล่า แต่ตัวสีชมพูไม่รู้ว่าชื่ออะไร แพ็กเกจคือดีงามอะแก ชอบมากๆ โอเคเอ้ย เพิ่งรู้ว่ามันมีตรงนี้ด้วยเหมือนเป็นผมเป็นขนของเพนกวินนะคะ น่ารัก slow มาก ซึ่งเนื้อแน่นมาก ย้ำว่าแน่นมากนะคะ อุ๊ย slow มาก ตรงนี้มีลายเส้นไอบลูมนะคะ ตรงเท้านะ เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้เขียนว่าบลูม สั่งมาเป็นหน้าแบบลืมตาข้างนึง แล้วก็แบบ ทำยี่ตานิดนึงนะ น่ารักมาก กลิ่นหอมมาก
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองแกะอันนี้กัน พี่เขาแพ็คมาดีมากนะคะ บอกเลยร้านนี้คือแบบตอบไลน์ไวมาก คือเราสั่งไปเมื่อวานนะคะ วันอาทิตย์เขาส่ง เอ้ย เราสั่งไปวันเสาร์เขาส่งให้วันอาทิตย์วันจันทร์ได้ คือทำงานเร็วมาก นี่ตาสวยมาก เดี๋ยวขอเลือกชิ้นก่อน เอ้ยมันไม่เหมือนกันเหรอมันก็เหมือนกัน เอาชิ้นนี้แล้วกันนะคะ โอเค นี่เป็นของเรานะ จะเป็นแท็กนะคะ I love KT เป็นปี 2016 นะ สีสวยมาก โอ้ย slow คือมันก็ slow นะ เออ งานดีอ่ะ น่ารักอ่ะ คือสีมันแบบแค่เห็นสีก็ละลายแล้วอ่ะทุกคน ชอบมาก
โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อย่า dislike กันนะ บ๊ายบาย